3, 2, 1.
แตงโมหวาน อ้อยโรงงาน ข้าวสารมะลิ ปลามากมี ผ้าไหมมัดหมี่ ลำชีไหลผ่าน ละหานลูกนก นายภาพทรงงาม เกษตรอำเภอบ้านเหลื่อม นางบุษรินทร์ กวกขุนทด เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน นางทารา ประเสริฐ เจ้าพนักงานธุรการ นางสาวอัญชลีพร ธนขว้าง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลวังโพ งานกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ว่าที่ร้อยตรีสุทธิชัยชวดี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลโคกกระเบื้อง งานกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ นายธนวัฒน์ มังคละเสรณี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลช่อระกา งานกลุ่มอารักขาพืช นายปิยังกูล เลืองมาลัย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลบ้านเหลื่อม งานกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต นางถนอม ปราบนอก พนักงานจ้างเหมาทำความสะอาด ประเด็นนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2567 กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการผลิตไม้ผลจังหวัดนครราชสีมาด้วยเทคโนโลยี เป้าหมายเกษตรกร1รายจัดส่งใบสมัครเรียบร้อยแล้ว โครงการขับเคลื่อน BCG สู่การสร้างผลิตภัณฑ์เกษตรมูลค่าสูง เตรียมความพร้อมและส่งใบสมัครเกษตรกรเรียบร้อยแล้ว กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ พิจารณาคัดเลือกสินค้าเด่นของแปลงใหญ่ภายในอำเภอ จัดทำข้อมูลการผลิตเพื่อเชื่อมโยงตลาดสินค้า คัดเลือกกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว งบกรมการข้าว หมู่ที่ 2 ตำบลช่อระกา อำเภอบ้านเหลื่อม ชนิดสินค้า ข้าวหอมมะลิ กลุ่มอารักขาพืช การติดตามจุดความร้อนในพื้นที่การเกษตรปี 2567 อำเภอบ้านเหลื่อม ไม่เกิดพิกัดจุดความร้อน การจัดทำ MOU กับเกษตรกรที่ครอบครองพื้นที่การเกษตร ดำเนินการจัดทำ MOU ร้อยละ 31.4 ของเกษตรกรที่มีความเสี่ยงแล้ว การรายงานสถานการณ์การระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง พื้นที่การระบาดทั้งสิ้น 10 ไร่ เกษตรกร 2 ราย การส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ ตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ขั้นพื้นฐาน จังหวัดนครราชสีมา KOS เกษตรกรอำเภอบ้านเหลื่อม ได้รับการรับรองมาตรฐานแล้ว 10 ราย กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง ปี 2567 ติดตามการบันทึกผลการประเมินเกษตรกรปราดเปรื่อง ในระบบสารสนเทศเกษตรกรปราดเปรื่อง ดำเนินการแล้ว ติดตามรายงานผลการอบรมโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง ดำเนินการแล้ว ร่างตัวชี้วัดและเกณฑ์การให้คะแนนการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 รอบที่ 2 กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร เห็นชอบตามร่างตัวชี้วัดทุกข้อ กิจกรรมการดำเนินงาน ร่วมพิธีมอบกระบือภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ร่วมกิจกรรมหิ้วปิ่นโตเอามื้อสามัคคี ภายใต้โครงการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา ประชุมอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อทบทวนบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และชี้แจงข้อราชการต่างๆ ให้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านรับทราบ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศล และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ประจำปี 2566 จำนวน 152 ราย เป็นเงิน 1,762,100 บาท ติดตามเยี่ยมเยียนเกษตรกรผู้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาเกษตรกรต้นแบบการผลิตแตงโมอินทรีย์ จัดอบรมสร้างความรับรู้เรื่องการจัดตั้งธนาคารต้นไม้และการใช้ไม้ยืนต้นเป็นหลักประกัน เพื่อเป็นการต่อยอดโครงการบำนาญประชาชน ร่วมลงพื้นที่ติดตามและประเมินผลแผนงานบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ร่วมงานโครงการร่วมใจพักรักสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว